น็อตวิศรุตพาลูกสาวน้องแอบิเกลไปสนามฟุตอลในวันที่แม่ชมพู่ไม่อยู่ ต้องบอกเลยว่าแม้จะกลายเป็นคุณแม่ลูกสามแล้ว แต่ความฮอตก็ไม่น้อยลงสำหรับชมพู่อารยาเอฮาเกต ที่ได้มีลูกๆที่น่ารักทั้งสามคนอย่างน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกล และเป็นที่ทราบกันดีว่าขณะนี้ทางด้านชมพู่อารยาเดินทางไปร่วมเดินพรมแดงเมืองคานส์ งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบหก ณ เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศส โดยงานนี้ลูกๆไม่ได้ไปด้วยเนื่องจากคุณแม่มีภารกิจแน่นทุกวันเลยให้ลูกๆอยู่ที่ประเทศไทยดีกว่า ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆเมื่อแม่ชมพู่ไม่อยู่งานนี้พ่อน็อตพาสองแฝด สายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลไปโรงงานทางด้านน้องแอบิเกลก็ไปยืนเชียร์พี่ๆและพ่อเล่นฟุตบอล จนแก้มแดงเลยทีเดียวจะน่ารักขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลย